โอ้ โห น่ากินน่ะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Top World Map ครับผม วันนี้เราอยู่กับ map ในเมืองไทยครับ นั่นก็คือวันนี้ผมจะพาทุกคนไปหาร้านครัวซอง เย้ ดูให้ดูก่อนแน่ครัวซองครับผม โอ้โห บอกเลยว่าใครเห็นแล้วก็คือหิวแน่ๆ ก็ก่อนที่เราจะไปเดินทางหาร้านครัวซองนะครับ 10 อันดับในประเทศไทย แต่ผมหามาได้ 5 ที่นะครับ เพราะว่า ด้วยความเป็น Google Map เราไม่สามารถขึ้นไปในตึกได้ เพราะฉะนั้นร้านที่ผมเอามาโชว์ก็จะเป็นร้านที่อยู่ ริมถนนทำให้ผมสามารถเห็นในส่วนของครัวซองได้ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าหากว่าไม่เห็นทั้งหมดไม่ใช่หมายความว่าร้านอื่นไม่อร่อยนะครับ อร่อยทุกร้าน เพียงแต่ว่าบางร้าน Google Street View ถ่ายติด บางร้านถ่ายไม่ติดเท่านั้นเอง มา เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องเลย ครัวซองก่อนเลย ออกเสียงแบบฝรั่งเศส อ่านไม่ออกขออภัยด้วย เขาบอกว่าเป็นขนมอ่ะ ที่มีส่วนผสมของเนย รู้จักกันดีในรูปแบบขนมปังแบบจันเซียว ครัวซอง ขนมอบประเภทนี้มีการนำแป้งมาม้วนเป็นชิ้นๆครับ แล้วก็เอาเข้าตู้อบ ส่วนผสมของแป้งอ่ะก็จะมีส่วนผสมของเนยที่ถูกม้วนแล้วก็พับไปพับมาจนกลายเป็นรูปร่างของขนมครัวซองในรูปแบบแผ่นบางๆซ้อนกัน โอ้โห เอาบอกตรงนะ แค่รูป แบบวิธีการทำเนี่ย ผมก็รู้สึก น้ำลายไหลแล้วด้วยความที่ผมอ่ะเป็นคนชอบกินขนมปังอะไรพวกนี้ครับผมมันก็ค่อนข้างจะอร่อยมากอยู่แล้วสำหรับผมอ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าสำหรับ ประเทศไทย เอาแค่ในกรุงเทพพอ 5 ที่ 5 อันดับครัวซองที่น่ากินมากๆมีที่ไหนกันบ้าง เรามาดูกันครับ มาครับที่แรก อันนี้เลย Factory Cafe ครับ ก็ตรงนี้อยู่ตรงพญาไทเองไม่ไกลจากที่ผมอยู่ทะ ก็เป็นร้านครัวซองแล้วก็ร้านกาแฟ เขาบอกเลยครับว่าเมนูที่ชอบที่สุดคือ อีบราวไม่แน่ใจว่าผมอ่านถูกไหมต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ลักษณะคล้ายๆมอคค่าไม่หวานกินง่าย ส่วนขนมก็ชอบ อัลมอนด์โอ้ เห็นภาพก็รู้บอกเลย น่ากินมากๆนะครับสำหรับภาพนะครับ ข้อความที่ทุกคนเห็นตรงนี้ ผมนำมันมาจากวงในครับขอบคุณข้อมูลจากวงในด้วย มาครับ ผมจะพาทุกคนไปที่ Factory Coffee กัน นี่ผมปักหมุดไว้แล้ว ผมอยู่แถวนี้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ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 เอ้ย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 นี่ผมอยู่แถวนี้ แล้วผมไปปื๊ดตรงยาวเลย โอ้โห กินครัวซองมาแล้ว <laughs> กินครัวซองมา โอ้โห โคตรเวอร์เลย <laughs> มาครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ว่าร้านเป็นแบบไหน เอ้ย อันนี้คือร้านใช่ปะเฮ้ย แป๊บนึงนะ ผมจำได้ถนนแบบเนี้ย นั่นไง มันอยู่ใต้ Airport Link พญาไท เฮ้ย ร้านไม่อยู่ตรงนี้อ่ะ เฮ้ย มีไรเดอร์เต็มเลยครับ โอ้โห เดี๋ยวอ่านก่อนนะ อ่ะ ทุกคนช่วยกันอ่าน อะไรวะ <laughs> อ่านไม่ออก อ่านไม่ออกจริง โอ้โห เฮ้ย คนเยอะครับ คนเยอะมาก ผมไม่แน่ใจว่าทุกวันนี้แบบคนยังเข้านั่งในร้านเยอะอย่างนี้ไหม เพราะเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดเนาะ มันก็ยากที่จะเข้า แล้วก็เดี๋ยวผมพยายามเข้าไป ผมพยายามก่อน แป๊บหนึ่งให้โอกาสผมหน่อย ขอโอกาสผมหน่อย โอ้พระเจ้าไม่ถึงนะครับ แหมเสียดาย ก็ ไม่เป็นไร เห็นหน้าร้านก็รู้สึกแล้ว <sighs> กลิ่นมันแบบลอยมันเลย อันนี้เป็นภาพเมื่อปี 2020 นะครับ ก็ต้องบอกก่อน เพราะฉะนั้นอาจจะไม่อัปเดตซะทั้งหมดนะตอนนี้ ตอนนี้อาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไม่รู้ ไม่สามารถตอบได้ แต่นี่ ที่นี่ครับ น่าไปมาก น่ากินมาก โอเค มาจบไปกับสถานที่ที่หนึ่งครับผม Factory Coffee มาครับ สถานที่ที่2 กัปตันสควีสครัวซอง เป็นครัวซองสไตล์มินิมอลของร้านกัปตันครับ ก็เป็นไซส์เล็กๆครับ ทำให้เราสามารถกินได้หลายรสชาติ คือไอเดียมันโคตรแบบดีอ่ะ คือไม่ต้องใหญ่เว้ย เน้นอันเล็กๆ ทุกคนซื้อเยอะๆ ซื้อหลายๆ ไส้หลายๆเฉด คือแบบ โอ้โห แล้วรสชาติของเขาอ่ะ เขาบอกเลยว่ามันกรอบนอกนุ่มใน คือแบบข้างในมันจะเป็นโพรงใช่ป่ะ ไอ้ครัวซองอ่ะ มันจะเป็นแบบชั้นๆๆๆๆๆมัดๆพอกัดเข้าไปกรึบข้างในอ่ะมันจะเป็นโพรงเว้ย เขาบอก ที่ร้านอ่ะใช้เนยสดฝรั่งเศสแท้ ไม่มีไขมันทรานส์ ไม่ใช้มาการีนด้วย โอ้โห บอกเลยว่าน่ากินครับเพราะฉะนั้นเราไปกันเถอะครับ กับตันสวิตเอที่ไหนนะ สีลมบางรักโอเคไปกันครับสีลมบางรักกับตันสวิตซึ่งผมอะปักหมุดไปแล้วเพราะฉะนั้นปึ้ม ตอนนี้เราอยู่ โอ้ถนนพระราม 4ครับคุณเคย ผมเคยทำงานแถวนี้โอเคตอนนี้ไม่ทำแล้วเลิก <laughs> เฮ้ยนี่ไง เฮ้ยบังเอิญเจอเฮ้ยดีอ่ะผมเพิ่งเห็นก็คือในส่วนของ Google Map มันจะบอกด้วยอันนี้คือร้านอะไรอันนี้คือรูปร้านอะไรนี่มี ATM ด้วยเนี่ยร้านอาหารคลินิกเอ้ยแจ๋วว่ะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปดูหน่อยนะครับ ในส่วนของกัปตันสควิก ฮัลโหล เป็นไงครับโอ้โห มีคนยืนหน้าร้านเห็นนี่น่าจะเป็นพนักงานจากตึกอื้อจือเหลียงบังเอิญรู้จัก <laughs> เฮ้ยร้านแบบน่ากินน่ะเดี๋ยวขอดูจากรูปนิดนึง โอ้โหพระเจ้า คุณดูครัวซองเขาคุณดูสิคุณยังไม่ดูเลยโอ้โห เนี่ยเห็นอย่างนี้ ตอนนี้มายืนอย่างนี้ไม่ได้แล้วนะติดโควิดกันหมด ก็ต้องหลบๆหน่อยโอ้โหคุณเอ้ย คืนนี้นอนไม่ได้ละหิวแล้วต้องออกเด็ดขาดอยู่ไม่ได้แล้วครับ โอ้โหพอนี่นะครับก็ถนนพระราม 4นะอยู่ติดถนนเลย ก็แวะมากันได้ไม่ได้โฆษณานะครับอยากให้โฆษณาเข้าเหมือนกันแต่ไม่เข้ายังไม่ได้นะครับไม่เป็นไรก็ดูไปก่อนโอเคมาครับสำหรับที่ที่3ที่ผมจะพาไป ที่นี่ก็คือ Paris Mikki ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะครับถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วย อันนี้ครับเขาบอกว่าเป็นเบเกอรี่สัญชาติฝรั่งเศสเขาบอกว่ามีเมนู signature อยู่อย่าง อันนี้อ่านไม่ออกจริงๆขอโทษด้วยเขาบอกว่าเมนูเนี้ยเคยชนะการประกวดและอีกหลายเมนูที่ตกแต่งหน้าได้แบบดีสวยรสชาติแบบหลากหลายคนก็แบบติดใจ มีบรรยากาศความหรูขาวสะอาดผมเชื่อว่าร้านน่าจะทรงแบบมินิมอลมินิมอลหน่อย สไตล์คาเฟ่ปารีเซงเล็กๆนะครับแต่ก็อบอุ่นเชื่อเถอะ ต้องดีมาเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไป ที่ไหนนะไม่เคยจำเลยคลองเตยเหนือคลองเตยเหนือวัฒนาครับป่ะ โอเคแน่นอนครับขอบคุณข้อมูลจากเอ้ยเอาผมลงมาแล้วอ๋อนี่ผมลงแล้วแป๊บนึงนะขอบคุณข้อมูลจากวงในด้วยนะครับขอบคุณครับ เดี๋ยวนะอยู่ไหนวะ หายไปแล้ว หายไปแล้วอ้าวชิบหายแล้ว <laughs> ชื่ออะไรนะ ปารีแป๊บหนึ่งนะครับผม นี่ ผมพลาดเอง โอเคเจอแล้วไปครับทุกคนโอ้โหเห็นปะเห็นรูปข้างบนหัวผมปะ แค่ร้านก็รู้สึกแบบ แม่งต้องนั่งอะ ไม่นั่งคือเสียเขาบอกว่าร้านนะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามโรงแรมเนี้ยชื่อเนี้ย โรงแรมซิลหรือซันน่ะขอโทษด้วยภาษาอังกฤษไม่ได้แข็งแรง ครับเขาบอกอยู่ฝั่งตรงข้ามเลยทุกคน นี่ อย่างที่บอกครับ Google ดีอย่างหนึ่งก็คือมันจะบอกว่าที่นี่คือร้านอาหาร เสียดายมองเข้าไปไม่ได้เราอยากรู้ว่าเขากินอะไรกันอยู่มันน่ากินหรือเปล่าอุ้ยไม่เห็นน่ะเซ็งอ่ะ เฮ้ยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรูปกันดีกว่าครับภายในร้านมีอะไรบ้าง โอ้โห ตกแต่งสวยงามดูนี่ ผมเป็นคนชอบกินสตรอเบอรี่มากคือมันเปรี้ยวอมหวานน่ะแม่งโดนดูครับ อาณาจักรเค้กโอ้โหมันเป็นเหมือนแบบ เป็นเค้กแล้วก็ เป็นแป้งแบบบางๆเหมือนแป้งพายเนอะ โหดูดีอ่ะ คุณพระ ดูดินี่ครัวซองที่เราตามหากันอยู่นะครับอยู่ตรงนี้ โอ้โห ท้องแตกตาย ดูคุณดูครัวซอง มันคงจะแบบ นี่อยากทำ ASMR ให้เลยนะกับ โอ้โห แค่คิดก็แบบ อร่อยอ่ะมันต้องอร่อยอ่ะ โอ้โห เดี๋ยวผมเชื่อว่าโฆษณาต้องเข้าสักวันน่ะ อันไหนที่แบบแจ๋วๆอ่ะก็ทักมาให้ผมไปรีวิวแล้วกันนะครับ ใน Facebook นะครับ <laughs> ทักมาไหนๆก็ไหนนะขอโฆษณานิดนึง โอ้โห โอ้ยคนน่ากินพอพอพอเดี๋ยวไม่จบจริงจบไม่ได้อย่างเงี้ยไม่จบโอ้โหไปต่อไปต่อ โอเคครับ ที่นี่ชื่อ La Montee ถ้าอ่านไม่ผิดนะครับ ก็เป็นร้านสวยๆสงบๆแถวๆสามเสนมีอาหารให้เลือกทั้งสามารถนั่งข้างในและข้างนอกอาคารได้มีเสียงรถไฟดังเป็นระยะระยะเอาจริงๆคือ มันเหมือนได้ feel นะได้ feel แบบเฮ้ยฉันอยู่ริมริมทางมีอะไรผ่านไปผ่านมามีเสียงรถไฟ โหผมว่าบรรยากาศมันแบบ เกือบเกือบ country นะแต่มันไม่ country เพราะว่ามันอยู่ในเมืองโหผมชอบว่ะเพราะว่ามันไม่ใช่รถไฟอูปูดปูดปูดดูนู่นนู่นแต่มันเป็นรถไฟฟ้าเพราะฉะนั้นผมรู้สึกแบบ มันได้ feel ในการนั่งพักผ่อนได้มองอะไรไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูก่อนเขาบอกว่าครัวซองที่เนี่ยโรยด้วยไอซิ่งด้านบน ไอ้ที่กรอบๆอะครับมันจะเป็นไอซิ่งโรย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 อยู่เพราะฉะนั้นมันจะมีความหวานจากไอซิ่ง พอเรากัดเข้าไปแป้งมันก็คือแป้งใช่ไหมครับผมแต่กัดอะแล้วเราจะโดนไอซิ่งด้วย อะไรอยู่วะเนี่ย เราจะโดนไอซิ่งด้วยครับเพราะฉะนั้นแป้งที่เรากินอ่ะมันจะมีความหวานไอ้พอมันหวานอ่ะกัดเข้าไปจากกรอบๆอ่ะแล้วความหวานมันก็จะถูกเคี้ยวใช่ไหมครับผมโดนน้ำลายเรามันก็จะเริ่ม หวานหวานแล้วก็ ไปเจอข้างในอ่ะข้างในจะเป็นพวกหมูไส้พวกนี้แบบโอ้โหทุกอย่างคือแบบเกิดมาเพื่อผมอ่ะถ้าผมมีตังค์ผมจะไปกินจริง ไม่ ไปเดี๋ยวเราไปเลยครับผม La Montee อยู่ตรงนี้ ไม่ไปไม่ได้ว่ะ เฮ้ยนี่ครับผมมีอย่างนี้ด้วย แต่เมื่อกี้สักครู่นะครับเมื่อกี้ผมเห็นอะไรแปลกๆ แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะออกไม่ได้แล้วล่ะนี่อ่ะไม่เป็นไรนี่ครับ La Montee อยู่สามเสนก็ถนนกำแพงเพชร5นะครับก็ขับเข้ามาที่จอดรถข้างทาง <laughs> ก็อุ้ยกว้างอยู่จอดได้สบาย นี่นะครับร้านดูเป็นสไตล์แบบฝรั่งเศสฝรั่งเศสหน่อยโอเคนะสวยเลยเฮ้ยชอบ เดี๋ยวขออนุญาตดูรูปอาหารข้างในนิดนึงมีความหิวขึ้นมาอีกแล้ว โอ้ยขนมปังฝรั่งเศสอ่ะโอ้ย นึกถึงตอนเรียน high school เลยอ่ะ อยู่ไหนอยู่วัดธาตุโรงเรียนลิงดำ <laughs> ไม่สามารถลักสายตาใดๆได้อีกเลย กาแฟครับเสียดายอย่างหนึ่งผมเป็นคนไม่ดื่มกาแฟครับผมดื่มไม่ได้ผมพยายามทานกาแฟและทานไปแล้วเวียนหัวเขาบอกว่าอาการแบบนี้มันเป็นเนื่องจากความดันมันขึ้นก็ชัดเจนว่าผมกินคาเฟอีนแล้วความดันขึ้นก็จะกลายเป็นว่าผมไม่สามารถกินกาแฟได้เสียใจครับแต่โฆษณาเข้าได้เหมือนเดิม โอ้ โห น่ากินน่ะ ผมเป็นคนชอบกินขนมปังเอาจริงๆทุกคนน่ะน่าจะรู้คืออย่างแฟนผมอะแฟนผมจะรู้ผมคนชอบกินขนมปังถ้าวันนี้ไม่ได้กินข้าวเอา ขนมปังมาสักก้อนนึงให้ผมกินรองท้องก่อนได้อย่างเงี้ย โอ้โห โทษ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 กลิ่นมันเข้าจมูก ไม่ไหว นี่ผมรีวิวแค่ 4-5 ที่นะผมใช้เวลาเยอะขนาดนี้เลยเหรอโอ้โห โอ้โห ไม่ไหวว่ะ พยายามจะใช้เวลาน้อยๆแล้วนะครับแต่ทำไม่ได้จริงๆ ผมกินชาได้นะกาแฟไม่ได้แต่กินชาได้นะครับ เข้าได้นะครับโฆษณาเข้าได้ คุณ ในร้านยังสวยอ่ะและตกแต่งดีมีสไตล์สวยมากครับสวยมากๆเลยจริงๆ โอเค มาเดี๋ยวผมจะอกแตกตายซะก่อนไปครับเราไปร้านสุดท้ายครับผม ร้านนี้ชื่อว่า Ken Coffee นะครับตัวหลังผมอ่านไม่ออกขออภัยด้วยตอนนี้ เขาบอกว่า คนเขียนบอกว่าติดกินครัวซองมากๆครับผมตามหาร้านเยอะเลยครับผมที่นี่ มีการวัดฝีมือครัวซองด้วยเขาก็เลยรู้สึกว่าที่เนี้ย เป็นครัวซองแบบพีคมากๆพอมากินนะครับผมมันดีครับมันกรอบแล้วมันไม่ได้กรอบแบบ แล้วมันแตกอ่ะผมบอกเปล่าที่นี่กรอบแบบกรอบเบาๆราคาไม่แพง และที่สำคัญมันอยู่ในเมืองผมว่ามันโอเคมากเลยนะครับผมเขาบอกว่าร้านเนี้ยตอนเนี้ยมาแรงมากครับต้องรีบออเดอร์เลยตั้งแต่ร้านเปิด โอเคก็ขอบคุณข้อมูลจากวงในมากๆนะครับ มาผมพาทุกคนไปร้านนี้ มาครับอุ๊ยผม ยังไม่ได้เลยลงไปนะ เอ๊ะจะเข้าถึงเปล่าวะ อาจจะไม่ถึงก็ได้เฮ้ยเจอเลยพระเจ้า นี่อะไรอะซอยอย่างเล็กอะ ห้ามจอดข้างทางด้วยนะครับนี่เจอแล้วครับร้านครัวซอง Hello nice to meet you ขอครัวซองที่หนึ่ง โอ้ยมาครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรูปที่เขารีวิวกันนี่ครับร้านนี้นะครับก็สวย สวยเลยโอ้โหคุณดูเบคอนมันกรอบๆวางอยู่ตรงบนครัวซองอ่ะแล้ว มันมีเหมือนชีสด้านอันนู้นก็จะเป็นแบบไอซิ่งแล้วก็จะมีเม็ดมะม่วงกินกรอบๆหวานๆโอ้ย อยู่ได้ยังไงอ่ะ มันอยู่ไม่ได้อ่ะโอ้โห ร้านไม่ใหญ่มากนะครับแต่ว่าน่านั่งมากๆเลยครับครัวซอง มันดูปกตินะสำหรับผมมันดูปกติแต่สำหรับผมครัวซองที่ดูปกตินั่นแหละครับที่มันไม่ปกติ เพราะสำหรับผมครัวซองที่มันดูปกตินะครับมันโคตรอร่อยเลย มันอร่อยในตัวมันอยู่แล้วแล้วถ้าอยากแต่งเติมอะไรก็แต่งก็เติมได้เลยอันนี้เป็นกาแฟนะครับ กาแฟร้อน มีการแบบ เรียกอะไรวาดปะเขาเรียกว่า นี่ผมไม่รู้เขาราดด้วยอะไรอ่ะ คือถ้าในใจนะเอานี่ในใจนะ อันนี้มันเหมือนกระเทียมเจียว <laughs> แต่ผมว่าไม่ใช่คือแบบโอ้โห ครัวซองอันนี้คือหลังบ้าน ใส่มาทำไม ครับผม คุณเอ๋ยมี2โซน ด้านในก็ได้ ก็ด้านหน้านั่งรอ ดูนี่ดูนี่ดูนี่นี่นี่เขาหยิบ อร่อย เฮ้ยไม่อร่อยขนาดนี้ โอเคครับผม สวยสวยมาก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 ๆเลยนะครับ อ่ะโอเคครับก็สำหรับในส่วนของวันนี้เรื่องครัวซองก็ต้องขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้แต่อย่าลืมนะครับที่ผมบอกคือมันไม่ได้หมายความว่าครัวซองเฮ้ยคุณไม่รีวิวร้านฉันคุณไม่บอกว่าร้านฉันอยู่ตรงนั้นตรงนี้นั่นหมายความว่าร้านฉันไม่อร่อยเหรอไม่ใช่เพียงแต่ว่า Google Street View ที่ผมพาทุกคนไปอ่ะมันพาไปได้แค่บางร้านบางร้านอยู่ในตึกบางร้านไม่ได้อยู่ ตีนถนนไม่ได้อยู่ริมถนนขออภัยครับไม่ได้อยู่ตรงตีนริมถนนผมไม่สามารถพาไปดูได้จริงๆก็ต้องขออภัยด้วยแต่ผมเชื่อว่าครัวซองอร่อย ทำดีๆทุกคนทำอร่อยจริงๆคือแบบ กินยังไงก็อร่อยกินกี่ทีกี่ทีก็อร่อยจริงๆนะครับผมก็ แล้วก็อีกเรื่องนึงคือขอบคุณวงในด้วยขอบคุณวงในมากๆนะครับผมก็มีข้อมูลดีๆเอามาให้ผมรีวิวอย่างนี้ขอบคุณมากๆแต่ที่สำคัญ ถ้าหากว่าทุกคนนะครับดูข้อมูลจากวงในแล้วนะครับในนั้นนะครับเขายังบอกอีกครับว่าสามารถสั่งผ่านไรเดอร์ต่างๆได้อีก เพื่อที่จะให้คุณนะครับอยู่บ้านไม่ต้องออกไปเจอกับโควิดที่ไหนเลยอยู่บ้านรอรับความอร่อยจากครัวซองมาถึงมือของคุณเองแบบร้อนกุ่นๆเลยครับผมได้ไม่จำเป็นครับที่ต้องออกไปหน้าร้านเลยโอเคครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับที่จริงหัวข้อมันชื่อว่า10ร้านครัวซองอันดับสุดยอดในกรุงเทพมหานครแต่ผมรีวิวไป5นะไม่แน่มันอาจจะมี EP 2เฮ้ยเดี๋ยวผมอาจจะรีวิวเพิ่มอีก5ร้านนะครับผมใน EP 2โอเคครับสำหรับวันนี้ผมเต้นาทีชาลิชาติกับรายการ Top World Map ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ